สวัสดีจ้า เจเจอ้อยรายงานตัวจ้า วันนี้เจ๊จะมาชวนทำเมนูกุ้งย่างมะพร้าวเผากันจ้า ปกติเมนูนี้จะต้องใช้เวลาในการทำเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะ แต่เจ้มีวิธีที่ใช้เวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้นก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ
นี่นะคะ กุ้งของเรามีหลายไซส์หลายขนาดหลายยี่ห้อเลยค่ะวันนี้ ค่ะ และเราก็จะมาสอยมะพร้าวกันจ้า
มะพร้าวที่ใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ใช้ลูกอ่อนๆ ลูกอ่อนดูยังไง แม่เจ้บอกว่าดูที่ขั้วค่ะ ถ้าขั้วใสๆก็คือว่าใช้ได้อ่อนแน่นอน พอดีเจ้มีต้นมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกไว้ข้างบ้านอยู่แล้วก็เลยหาได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าเจ้จะสอยมะพร้าวกันได้กี่ลูก
เอาละนะ 1 2 3 1ลูกผ่านไป ลูกที่2กำลังจะตามมา ยังหาขั้วไม่เจอ ใช้ตะไคร้ยาวคีบนะคะ ที่บ้านมีตะไคร้ยาว 1 2 3 ไม่รู้ไปคีบโดนเลย ใช่ขั้วหรือเปล่า อ่ะ อันนี้ของแท้ ค่ะหลังจากที่เราไปสอยมะพร้าวกันแล้วนะคะ เราก็มาทำการปอก มะพร้าวด้วยการ เปิดตูดแล้วเทน้ำออกนะคะ แยกออกมาก่อน เดี๋ยวเราจะเอาน้ำ ไปต้มกุ้งก่อน แล้วเดี๋ยวมะพร้าวอันเนี้ยเราจะเอาไปตั้งไฟ ตั้งถ่านค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่ขูดเนื้อและเทน้ำแยกออกมาแล้วนะคะ เราก็เอามาตั้งไฟ รอให้เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะเอากุ้งใส่ต้มไปกับน้ำมะพร้าวเลย โดยที่ไม่ต้องใส่ปรุงรสนะคะ เพราะน้ำมะพร้าวเป็นน้ำหอมอยู่แล้ว มีรสชาติหวานหอมอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เปิดไฟ เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วเราก็ใส่กุ้งต้มไปไม่ต้องให้สุกเกินนะคะ เอาแค่แบบว่าพอ สีเหลืองๆ พอสุกนิดประมาณนึง แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอาไป ใส่มะพร้าวลงในเตาย่างอีกค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ จะเอากุ้งใส่แล้วนะคะ เอากุ้ง หยิบมาหมดเลยค่ะ โอ้ มาเป็นน้ำแข็งเลย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่คนมากนะคะ เดี๋ยวจะคาว เอากุ้งอันนี้ใส่ค่ะ หยิบใส่ได้เลยค่ะ ทีนี้เรารอ ให้น้ำเดือดสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอากุ้งไปใส่ในมะพร้าวที่รออยู่ที่เตาย่างได้เลยค่ะ
เมื่อต้มกุ้งสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอากุ้งมาใส่ในลูกมะพร้าวก่อนเลย แล้วตามด้วยเนื้อมะพร้าวและน้ำมะพร้าวนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ เมื่อใส่ทั้ง3อย่างลงในลูกมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาลูกมะพร้าวลงย่างในเตาถ่านได้เลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาที ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความร้อนของถ่านด้วยนะคะ อาจจะใช้เวลามากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้ ย่างพอให้ได้ควันไฟ หอมควันไฟขึ้นมานะคะ แล้วยกเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ
เอาละค่ะ กุ้งของเราชิมได้แล้วนะคะ เราจะมีพรีเซนเตอร์ของเรา
อื้อฮือ
นี่พรีเซนเตอร์ชิมกุ้งของเราคือคุณหม่าม้าคุณแม่เองค่ะ
นั่น
คุณแม่เอาตัวใหญ่เลยก็ได้ค่ะ หยิบขึ้นมาเลย ปีใหม่ให้คุณแม่
ตัวยักษ์ใหญ่เลย อืม
ราดน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มแซ่บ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 ของเรา
จิ้มหน่อย นี
เอาละค่ะ
่
ทำการใส่ปาก
อื้อฮือติดหนวดอีก
เป็นการ
อืม
กุ้งย่าง กับมะพร้าว เป็นไงบ้างคะ รสชาติ
อื้อฮือ
หอมมะพร้าวไหมคะ
ยอด ต้องได้เนื้อมะพร้าวหน่อย เนื้อมะพร้าวอยู่ในนี่หมด
และวันนี้ ก็ จบกับการชิมกุ้งกับพรีเซนเตอร์สาวสวยของเราในวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ วันนี้กับเมนูกุ้งย่างมะพร้าวเผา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 
เป็นยังไงบ้างคะ กับเมนูกุ้งย่างมะพร้าวเผาที่เจ้นำมาเสนอ ขอย้ำนะคะว่าไม่ต้องปรุงรสใดๆเลย เพราะน้ำมะพร้าวทั้งหอมทั้งหวานอยู่ในตัวแล้ว ส่วนกุ้งก็เนื้อแน่นๆฟินกันไปเลยละค่ะ เมนูนี้คงจะยั่วน้ำลายใครกันหลายๆคนเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเอาไปลองทำกินกันด้วยนะคะ รับรองอร่อยแซ่บแน่ รบกวนช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปแซ่บกับเมนูอะไร อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ